เอาไล่ไม่ก็ได้ ตัดออกบ่ต้องตัดดีหรอก เอาละเอาเอาเอาไล่ไม่
ได้ไหมนะ ว่าจะดีที่มันบ่คือสุดคือเก่าไหม
จักแล้วอันเก่ามันก็บ่มีเลย
มีมี ว่าจะดีไปเลย
เอาอะไรเขาสวัสดสลักบ่ได้วะ
ถ้าเปลี่ยนยิงล่างก็จะ อะไรคันเอาไล่ไหมมันเก็ดง่ายเด้เนาะ
แน่นอน อ่ะเดี๋ยวเอาเล่มๆหมดจะได้ก่อน
ไหน
อันเก่าก็ง่ายคือกัน คันมันเจีย อย่ามันห่อนวะ
เงี้ยแก้วเลย
เดี๋ยวเลย อาจารย์อยาก
นี่นะครับเขาไปจ้างเขาครับจ้างกระซ้ำจ้างนะครับ แตกมันเป็น ปลายมันฉีกไปเลย บางเลยนะครับจะเบิ้งครับไล่ตั้งแต่ความหนาของมัน หนามาหอดนี่หนามาหอดนี่ เจียงนิ่มนี่มันห่างๆเฮ็ดงานเร็วเป็นตะนายเลย
ทางรถคันหนึ่งได้ใส่ว่าจะไปเปลี่ยนนะ
อยู่ไส
อยู่ที่บ้านมีบ่ ทางอาก่อนที่ทางอย่างมากที่บ้าน
อะก้อน
ก่อนบ่
เออ สีฟ้านะ อบตไปเอาของหมกเบียร์มาได้เลย ตัวนี้ของหมกเบียร์ได้นี่บ่ทันเอามาเปลี่ยนให้เขาอยู่
ที่บ้านมีบ่มันเหลือทางเปล่าๆบ่
มีแต่ถังเปล่าเลย
เออจะไปเปลี่ยนนะ
มงเล่าตากผ้าได้ไหม ดิเอาแผ่นเหล็กว่ะ ไม่ได้ซื้อแผ่นเหล็กบ่ บ่จักพาไปบ่
ไม่ยากครับไป
หูดอกกูซื้อเหล็ก
หืม แข็งไม่เห็น
ฮะ
แข็งไม่เห็น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดบ่ได้เหล็กบ่ทันมา อันนี้สิได้เจียถาซื่อตัว
ได้หนึ่งเดียว
แต่งหยังเนี่ย
มันทั้งอ่ะเจ้า
ครับบรรยากาศครับเอาจากไหนตัว สมบูรณ์ จีกระชีกนาเกียรติพูด
เหมือนอีกขางนึงมันบ่มีห้อยเชื่อมไหม
เออ
มันอยู่หอดย้อนแผ่นแผ่นนี้
ไหน
มันขาโดน มันบ่มีห้อยไหม
บ่อัน คันเชื่อมบูติดมันสิอยู่เด้เนาะว่าบ่อ่ะตัวดำแหม กระซับมาบ่ฮอดมันเนาะ
นี่คือขี้เชื่อมตัวดำนี่
หึ
สองสามสี่อัน
เออนี่มัน ช่างใหญ่ระดับตำนาน
เอาไปเอาทางลมให้ลงเปลี่ยนนะเด้อ ทางเล่าตักผ่าน เอาไหม
ตรงนี้ก็เอ้ามันมีหยังเลยตัวนี้
บ่ ก็ขาดอะดิ
ซ้ำเชื่อมบ่อยู่ตัวนี้
มันมันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะ
หืม
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ไหน
ข้างหลัง เชื่อมทางนี้ติล่ะ
อืม
เดี๋ยว
ขึ้นอยู่กับคนเจีย ต้องเล่มเติมเลยนี่ ล่มหมดบ่
บ่
ไม่เห็น
ไหน ได้หรอ ยกไม่ยกนะ เดี๋ยวมาตัดตัดคนเดียว
ร้อยกว่าบาท
ขายครับขาย ขายแล้ว มือว่านมือก้อนเนาะรถรถเสียต้นรถเสียต้น โอ้ยมากที่ ผู้เจ้าของแกว่าอันอันสู้ก็จนสิขาดปลายอามก็ หักเบิดเนาะขายได้เจ็ดสิบเสยมากที่ แน่นอนอีดีครับ ไปว่าเศรษฐกิจบ่ดีก็โว้ยมีทุกคนลังสื่อแล้วนี่ม่วนครับ มื้อนี้ก็ ปลาเราก็ไปหลอกหน้าครับไปหลอกหน้าไกลซะเหลือเกิน ทีมงานก็ลาบไก่หน่อยครับลาบไก่หน่อย คิตตี้ก็สิยกคานใหม่ครับ เสียคานใหม่ โอ้มันโกนแห้งบ่ โอ้ ตายเบิ่งตัวซับแหม อัน ตัวซับซ้ำบ่ได้แต้มเขาหน่อยเลย แตกมาหอดนี่ ยากตรงว่ามันเลาะมาเจียใหม่นะครับมันยากครับ นี่ก็นำเสนอครับอ่าข้อเสียของรถเก่าเนาะรถเก่ามันก็ได้เช็คได้ซ่อม มันก็ได้เสียไปเรื่อยๆครับ รถใหม่ก็ข้อเสียมันก็ได้หาเงินมีงวดครับ มันก็มีทางเลือกคนละแบบ บางทีงานมันก็บ่แน่บ่นอนจักสิเฮ็ดจั่งใด มันเสียหม้องได้หม้องเออหลายอย่างครับ ก็ลองลองเบิ่งครับ ใครเล่นรถเก่าก็ต้องเจอจั่งซี้ครับเอาก็นำเสนอให้เบิ่งเบิดเนาะ บางคนก็ว่าเออนี่ล่ะ <laughs> มันก็ไปถ่ายคลิปรถเอ่อรถอู่น้องครับเจ้าของรถสั่งอ้าย ลองวิจารณ์ให้เบิ่งเบิ่งรถผมมันผ่านบ่ผ่านขนาดรถเขาซื้อมาเก้าแสนครับ มันมีหม่องใดหม่องใดต้องติบ่ว่าซั่น แปลกครับ ผู้เจ้าของรถแม้กระทั่งเจ้าของอู่ให้ผมติให้ผมวิจารณ์ครับ เอาเว้าตามตรงเลยเขาสิได้เอ่อแก้ไขหรือว่า เอ่อเพิ่มข้อสังเกตหรือว่าอ่า นะ แต่ตรงกันข้ามครับกับคนเบิ่งคนเบิ่งก็ว่าผมติผมวิจารณ์รถเขาไปถ่ายรถเขาไปติรถเขา นี่ครับ มันมุมมอง มุมมองก็ต่างกันเติบครับ บางคนก็ว่าเอ่อชอบในการนำเสนอคลิปแบบนี้นี่ มันก็แปลกว่ะครับแปลกที่ว่า ผู้เขาซื้อรถมาแท้ๆนะอ้ายเอาตามตรงเลยอ้ายวิจารณ์เลยอ้ายติเลยผมบ่ว่าผมอยากรู้ว่ามันมีแผลหม้องใดหม้องใดแนวว่าซั่น ก็เลยว่าโอ้อ้ายบ่กล้าดอกเขาสิ <laughs> เดี๋ยวผ้าป่าสิลงอ้ายให้ติหลายเขาก็ว่าอั่นเฮาบ่มีคือเขาแล้วไปติเขาจังซี่ครับ แต่ตรงกันข้ามแม้กระทั่งเจ้าของอู่รถดำน่ะให้ผมติให้ผมวิจารณ์ว่า เอ่อผลงานของเขามันเป็นจังไดมันมีหม้องใดต้องแก้ต้องหยังบ่ขนาดนั้นครับ นี่ครับมันก็เป็นดาบสองคมครับคนว่าเบิ่งดีมีประโยชน์ บางคนบ่ฟังบ่หยังก็ว่าเฮาติเฮาวิจารณ์ครับ ติเพื่อก่อครับ ไม่ใช่ยอเพื่อทำลายครับ อ่า เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็ให้คดีความให้สเต็ปมา ก็ลองลองเบิ่งครับ อืมดีผมก็ว่าดีบ่ดีผมก็ว่าบ่ดีครับ เฮาการที่การเบิ่งคลิปมันก็ต้องมีตรรกะในเมื่อคนหนึ่งว่าดี แต่คนหนึ่งก็ว่าบ่เคยได้ดีบ่เคยมักเลย เออ แม้กระทั่งไปเบิ่งคลิปผู้อื่น <laughs> ไปด่าผมใส่คลิปผู้อื่นว่าบ่มักบ่มักผมว่าผมมักติรถเขาว่าซั่นมักวิจารณ์รถเขา นั่นแหละครับ วิจารณ์แล้วมันได้หยังคำติแล้วมันได้หยังคันข่อยติปุ๊บเจ้าสิสังเกตจุดนั้นเลยเด้ นี่เออตรงนี้ข่อยติมึงนี่แล้วปุ๊บเจ้าก็สิสังเกตว่ามันแม่นคือข่อยว่าบ่คันข่อยว่าดีปุ๊บ แม่นบ่ดีแล้วข่อยว่าดีหมู่เจ้าก็สิบ่สังเกตมัน มันก็สิเกิดปัญหาจังซั่นนะครับย้อนแย้งกัน เอา ผู้ใดมีป้ายอาร์มเก่าๆก็แนะนำมาครับเอาพบกันคลิปหน้าครับ